สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ น้องถุงเงินโทรด่วน บอกว่าย่าธง บอกเลขแล้วครับ FC ครับผมนะครับเนาะน้องถุงเงินที่เป็นผู้เว้าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะมักชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางทีมงานพ่อสวยพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผม เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ FC ครับฟังน้องถุงเงินเพิ่นสีเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผม ขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ขอย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ FC ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อ FC ครับผม ถุงเงิน
ครับ
ถุงเงินไปไหนมานะลูก
ของเงินอยู่กับแม่เฮียง
อ๋อ เดี๋ยวนี้อยู่นี้อยู่กับแม่เฮียงอยู่ใช่ไหมลูก
ครับ
ไป ถุงเงินไปหาใครมานะลูกนะ
ของเงินไปบ้านแม่เฮียงเมื่อวาน
เอา
ของเงินไปบ้านแม่เฮียงไปบ้านแม่เหมอกลับมาแล้วก็พ่อไปวัดอะไรไม่รู้ถุงเงินก็บอกว่าพ่อของเงินกลับก่อนนะ
เออ อ๋อ เออ
แม่เฮียงเขาเรียก
อืม
พอดีแม่เฮียงเขาเรียกเขาบอกว่าป้ามนจะกลับบ้านถุงเงินจะกลับไหม
เออ
ถุงเงินก็เลยกลับไปบ้านไปดูบ้านให้แม่เฮียง
อ๋อ
ลุงก็ทำสีทาบ้านให้แม่เฮียงเสร็จแล้ว
เออ
ถุงเงินก็ ไปบ้านป้าพรไปกินน้ำแดงก่อนป้าพรซื้อน้ำแดงให้ถุงเงิน2
อืม
ขวดแล้วก็ขนม
เออ
ถุงเงินกินอิ่มแล้วถุงเงินก็นั่งพักแป๊บหนึ่ง
อืม
ถุงเงินก็ไปบ้านแม่เฮียง
เออ
แต่บ้านเข้าไปดูบ้านแม่เฮียง
นะ
ลุงเขาเลื่อนของมาอยู่กลางบ้านเต็มเลย
โอ้เขาทำบ้านไม่เฮียงใหม่แล้วลูก
ครับ แล้วทาสีให้แม่เฮียงใหม่
อืม เออ
เขาเลื่อนตู้เข้ามาข้างบ้านพัดลมพัดอะไรก็อยู่กลางบ้าน
เออ เออ
ถุงเงินก็นอนไม่ได้เลย
อืม
เต็มเลยไม่มีใครทำให้
เออ
รก ในครัวก็ในครัว
เออ
ไฟ ตู้เย็นก็ไม่ถอดออก
เออ
เปิดไว้ทำไมก็ไม่รู้
อืม
ของอะไรอะไรในครัวน่ะ
เออ
กล่องของแม่เฮียงก็เลื่อนมาอยู่กลางบ้าน
เอา เออ
แล้วก็ไม่เลื่อนเข้าไปเหมือนเดิม
เออ
ก็ไหวเต็มเลย
เออ
พ่อต้องไปทำนะมันเต็มเลยอ่ะ
เหรอ
กล่องอะไรต่ออะไรในห
อืม้
องแม่เฮียงก็เต็มมีแต่ที่นอน
อืม
เลื่อนมาอยู่กลางบ้าน
เออ แล้วใครอยู่กับ
ของ
ที่ถุงเงินไปมีใครอยู่บ้างลูก
ไม่มี
อืม
มีแต่ของเต็มบ้านอยู่
เออ
เอาไปเกี่ยวๆนะบาทนี่หัวหน้า
ครับผม
ครับ
แล้วก็
ครับ
พ่อนี่นะพ่อนะ
มันโดนปีแล้วเนี่ยมันมาจอดกันอยู่เนี่ยเอาเกี่ยวๆนะบาทนี่
รู้ต่ออะไรต่ออะไร
<laughs> ครับผม
โคตรเป็นให้ผลปีนี่
คุณนะ
เออครับผม
เต็มหมดเลย
เอายางบ่เฮ้ยที่มาลงเกตนี้ใช่ไหม
เออ
บ่ครับ
พ่อคุยกับใครอะ
เออลูกพูดไปเลยลูกพูดไปเลยเออ
นะ
อืม
เออแล้วถุงเงินไปเห็นใครอ่ะ
ถุงเงินคุยคนเดียว
ใครบอกอะไรถุงเงินมาล่ะลูก
ก็ ดูบ้านเสร็จถุงเงินก็ไปหาย่าอยู่ที่นาบ้านเมียง
อ๋อเอาย่าไปอยู่นาบ่ลูก
ย่าไปอยู่บ้านไปอยู่นา
เนี่ย ไปอยู่นา
นาเขาก็อยู่
เออ
ใช่ นาก็มีเถียงนะอยู่เถียงน่ะ
เออ
มีที่นอนครับไปดูข้าวให้แม่เฮียง
โอ้
ปู่ก็อยู่นู่นดูข้าว
อ๋อย่าก็บอกเหม็นสีอยู่ไม่ได้
ครับเหม็นฉีอยู่ให้มันหายเหม็นค่อยเข้าไปในบ้าน
อืม เออ
เพราะว่ามันพี่เฮียงเขาทาสีใหม่มันเหม็น
อืม
ให้มันหายเหม็นก่อนย่าบอก
เออ
จะให้ปู่เข้าไปดู
อืม
ไม่มีใครเลื่อนตู้เลื่อนอะไรเข้าไปใน ที่เก่าเลยตู้เลื่อนออกมาเขาทาสีบ้านอ่ะพ่อไหว
เออ
แล้วก็กล่องอะไรอะไรกล่องไม่เฮียงเขาใส่ของเอาไว้น่ะ
เออ อืม
ตั้งหลายกล่องน่ะแต่ไม่ทำให้เก็บให้เรียบร้อย
อ่ะ เอาแล้วถุงเงินไปนาไปหาย่าอยู่นานย่าบอกอะไรถุงเงินลูก
ไม่ใช่เขาสั่งว่าเขาเรียกไปให้พ่อไหว
อ๋อ อ๋อ ย่าธงใช่ไหมลูก
ครับย่าธงกับปู่ลิน
กับปุริน
ครับ
บอกเอาเลขมาให้พ่อไหว
ครับ
ให้พ่อไหวออกคลิปใช่ไหม
ครับเพราะว่าตรงเงินตรงเงินตรงเงินไปหาพ่อไหวไหมลูก
เออ
ไปผมเพิ่งไปเพิ่งมานี่เองย่า
เออ
ผมก็ได้ของไปให้ย่ากินด้วยนะ
เออ
มีของฝากย่าตั้งเยอะนะ
เลยอืม
ครับถุงเงินถือเหนื่อยเลยโอ้จากรถมาหาย่านะไกลมากพ่อ
เออเลย อืม
จากที่จอดรถก็เดินไปหาย่าตั้งไกลนะ
เหรอ
นาไม่เฮียงไกลมากไกลกับถนนน่ะ
อืม เออ
นาไม่เฮียงไกลมาก
อืม
จากที่รถจอดน่ะเดินไกลเลยนะไม่ได้ใกล้ๆนะพ่อนะ
เออ
เดินไกล รถไม่ถึงเลยเดิน รถไม่ถึง
อืม
เดินเข้าไปไกลมาก
เออ
ถุงเงินก็ให้ปู่ออกมาเอาช่วยถุงเงินสิถุงเงินเรื่องอะไรถือไปให้คนเดียวไม่ไหวมันหนัก
เออ
ไปให้กินแล้วยังจะให้ถุงเงินถือเข้าไปให้ไปอีกอ่ะ
เออ
ผมให้ปู่ออกมาเอาเลยปู่ไม่เอาเลยถุงเงินไม่ไหวแล้วนะเหนื่อย
อืม เหรอ
ปู่ก็เดินมาเอาในรถ
เออ นี่ที่รถถุงเงินน่ะ
ครับ เอามาม่าเอาปลากระป๋องน่ะ
อืม โอ้โห
กับข้าววันนั้นวันพระนะ
เอาของไปฝากเอาของไปฝากปู่กับย่าเยอะเลย
ครับ
อืม
เพราะว่า หน้าเขาหายเหม็นเข้าไปในบ้านนะห้ามออกมาอยู่นา
อืม
ไม่เป็นไรนาเขาก็น่าอยู่
อืม
นาก็น่าอยู่นะเมื่อก่อนไม่เขาก็นอนนาไม่ใช่เหรอถุงเงิน
อืมอืม อืม
ไม่ได้นอนหรอกงัวเขาไว้บ้านนี่นาเขากลับบ้าน
เออ
เขาไม่นอนหรอกไม่เฮียงนะ
เออ
นาเขาน่าอยู่จะตาย ใครๆเขานอนนาล่ะลูก
อ๋อ เออ
ย่าเขาบอก บ้านไม่เฮียงอ่ะ เขาก็จะน่าอยู่นะ
อืม อืม
ถุงเงินเขาบอกไม่เอาหรอก ให้อยู่อย่างเงี้ยไม่อยู่ไม่อยู่ถุงเงินบอก
อืม อืม
อยู่บ้าน
โอ้แล้วไอ้ย่าฝากอะไรมาให้พ่อ
แล้วก็ฝากเลขค่ะ
เลขอะไรล่ะลูก
เลขอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วดูก่อนนะ
เอ้า
ถุงเงินเขียนไว้อยู่นะอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ เออ
ไม่อยู่บ้านเนาะถุงเงินมาอยู่เต้าเฮากับไม่เฮียง
เออ โอ้เหรอ
ฮะ อยู่บ้าน
เออ
อุ้ยจำไม่ได้ทำยังไงล่ะพอไหวเนี่ยนึกก่อนนะ
เออ
ใกล้ใกล้กันกับเลขปู่พ่วงนะ
เออ
ตัวไหนนะ
อืม
เดี๋ยวนึกก่อน ของปู่ลิน6 ตัว
โอ้ของบุรินทร์ตั้งหกตัว
ของปู่ลิน6 ตัวของปู่ลินบอกว่าปู่ลินฝันว่าเลขออก
เหรอ
ครับ มันจะตรงกันหรือเปล่านะ
เออ
ของปู่ลิน6 ตัว ของปู่ลินแบบนี้นะพ่อนะ
อืม
มัน6 ตัว ทำไมมันคนละตัวเลยอ่ะ
เออ
ใช่มันจะมา3 ตัว2 ตัว3 ตัวข้างหน้าข้างหลังเหรอ
ไม่รู้สิลูก
ของปู่ลินนะพ่อนะ
อืม
มันจะมา ไม่ได้ถามปู่ว่ามันมายังไง
อืม
ปู่เขามาได้ยังไง
อืม
มันจะมา3 ตัวหรือเปล่านะ
อืม
3 ตัว2ที่ทั้งหน้าทั้งหลังน่ะ
อืม
มันจะมาไหมลูก
อืม
เดี๋ยวนะพ่อนะ ของปู่ลินนะของปู่ลินก่อนนะ
เออ
เอาไหว
เออ
ของปู่ลิน
เออ
080
080
ใช่703น่ะ
703
ใช่
โอ้ให้ตั้งหกตัวใช่ไหมลูก
ใช่ของปู่ลินเขาบอกว่า
เออปูริน
เขาได้อย่างนี้พ่อเขาบอกเอาไปฝากพ่อไหวนะถุงเงินปู่ได้อย่างนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
เออ เออ เออ
รีบซีซื้อลอตเตอรี่ไว้นะลูก
อืม
แล้วตอนนี้เลขย่าธง
เออ
เลขย่าธงรู้ไหม เลขย่าธงนะ
เออ
เลขย่าธง8ไม่ใช่ไม่ใช่ เลขย่าธงเดี๋ยวก่อนคิดก่อน จำได้ไม่ได้มันใกล้ๆเลขปู่กว้างนะเลข
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ มัน8ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะมันขึ้นนั่งหน้าน่ะ
อืม
มันคิดก่อนเลขย่าธงนี่พูดยากจัง
อืม เออ
มันจำไม่ได้มันอยู่บ้านน่ะ
อืม
ถุงเงินเอาไว้
เออ
ติดตัวเลย ถุงเงินเอาไว้ใน
ทำไมถุงเงินไม่ติดตัวล่ะลูก
ครับไม่ได้ติดตัวติดตัวทำไมถุงเงินมาเท่าเฮากับไม่เฮียง
เออ
โอ้ระวังนะ เดินมา8ไม่ใช่ไม่ใช่ จำไม่ได้นะ
อืม
นะของย่าธงนะ
เออ
ทำไมมันยากจัง อะไรอ่ะ มันอะไรนะ782
782
ครับ782
อืม
นึกตั้งนาน
อืม
ของย่าธง782
เออ
ของย่าธง782พ่อไหว
อืมเออ
782นี่แหละจำตั้งนาน
เออ
ของปู่ลินของปู่ลิน
ของปู่ลินตั้ง6ตัว
6ตัวนะ
โอ้ย
080703ของปู่ลินนะ
ของปู่ลิน080703
ครับ
ของย่าธง 782บ่ลูก
ปู่ลินไม่เคยบอก ครับ ของ
อืม
ปู่ลินไม่เคยบอกเรียกถุงเงินนะทำไมไปนอนนาไม่เฮียงทำไม
เออ
ได้ตั้ง6ตัวนะ
เออ
ปู่ลินเขาบอกไปให้พ่อไหวนะของเงิน
เออ
ให้พ่อไหวนะลูกนะ
อืม
ไม่ถึงไม่พูดถึงไม่เฮียงเลย
เหรอ
ครับ
ไม่พูดถึงไม่เฮียงเลย
ครับ
อืม นะ
ปู่กับย่าไม่พูดถึงไม่เฮียง
อืม อ๋อของปุรินนี่เยอะจังเลย
ทำไมก็ไม่รู้
มีตั้ง6ตัว
ครับ
อืม
เท่าไหร่อะ
ฮะ
เท่าไหร่แค่นี้นะ
จ้าจ้าเอาลูก
จะคุยกับแม่เฮียงไหมล่ะ
คุยเดี๋ยวพ่อจะคุยทีหลังเดี๋ยวพ่อโทรไปหาลูก
ครับ แค่นี้ก่อนนะ
เออ
แม่เฮียงเขาไม่สบาย
ครับ FC น้องถุงเงินนะครับเนาะอันนี้เลขยาธงกับปูลินเด้อครับบอกมา ปูลินนี่บ่เคยบอกเลขจักเทียครับ FC ครับมีงวดนี้บอกมาเนาะครับเนาะอาจจะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวก็ได้ครับ FC ครับผมบ่เป็น เป็น080703นี่นะครับเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวและเลขหน้านะครับเด้อ FC ครับผม ส่วนของยาธงครับ FC ครับผม782ครับ782ตรงๆเลยครับ FC ครับผมนะครับเนาะน้องถุงเงินก็คิดตั้งนานว่ายาเพิ่นให้ตัวใดมาเพิ่นก็ฝากมาบอกแล้วครับเนาะมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านทุกคนครับผม ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง เป็นแนวทางให้ซื่อๆเนาะครับเนาะ FC ครับผมมักกะจัดขัดกับพานปกติแล้วยาธงนี่เคยให้เลข เข้ามา2งวดเลยนะครับให้ไม่เข้ายังมันครับแต่ว่าเข้า2ตัว FC ก็ไปตัดเลน2ตัวเด้อครับเด้อ นะครับเนาะ เลขย่าธงหรือแม่ธงครับพี่คำปูรินนะครับเนาะ เพิ่นไปอยู่หน้าของแม่เฮียงครับพี่ครับผมเพราะว่าบ้านเฮ็ดบ้านหลังใหม่สั่นก็เลยท่าสีก็เลยเหม็นสีเลยพากันออกไปอยู่หน้าสั่นครับอยู่ที่ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม